อ่าเอ่อตอนนี้เนี่ยเอ่อ ผมจะ อธิบายแบบคร่าวๆนะก็คือเนื่องจากว่า น้ำดิบอบตเนี่ยจะถูกลง เอ่อตรงจุดนี้นะ นะน้ำดิบของอบต จะทำ เขาก็ เนื่องจากอบตเนี่ย จะส่งน้ำจากตรงนู้นเราจะเห็นแท้งแท้งใหญ่ของเขานะ ส่งมาไปตามบ้านนะนะไปตามบ้าน แล้วก็ส่งมาที่โรงเรียน อ่า ส่งมาที่โรงเรียนตรงนี้ อันนี้ก็เป็นโรงเก็บน้ำเนี่ยโรงเก็บน้ำตรงนี้ อันนี้อันนี้ผมทำเป็นโฟลชาร์ต ให้ให้ให้คนที่มาดูว่า โรงโรงกรองน้ำของเราเนี่ยที่สามหมื่นลิตรเนี่ย ขั้นตอนมันทำยังไงก็คือน้ำดิบตรงนี้นะครับ จะถูกดูดโดยใช้ปั๊ม ปั๊มหนึ่งแรง นะปั๊มหนึ่งแรงแต่ปั๊มปั๊มเหลืองนี่เป็นปั๊ม ปั๊มสองแรงนะปั๊มสองแรง ไอ้ปั๊มเหลืองนี่จะถูกดูดขึ้นไป ตึกสี่ชั้นของโรงเรียนนะครับ แต่ส่วน ไอ้ปั๊ม ปั๊มของผมเนี่ยก็จะถูกดูดน้ำดิบตรงนี้นะขึ้นไป ซึ่งมีความสกปรกอยู่ที่ประมาณ ประมาณพัน พี พี เอ็ม นะ ไอ้ตรงนี้ก็จะถูกดูดขึ้นไปนะครับไปที่โรงกรองน้ำตรงนี้นะเดี๋ยวผมให้พาไปขึ้นไปดูของตัวซอฟน้ำก่อน เดี๋ยวค่อยมาอธิบายบนโฟลชาร์ตนะตอนนี้ผมขึ้นไป มันมีความสูงอยู่ที่ประมาณสักสอง สองเมตรสองเมตร นะข้างหน้า ข้างหน้าก็จะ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 เขียนว่า โรงผลิตน้ำดื่ม อาร์ โอ Reverse Osmosis นะครับ อ่ะ เข้าไปแล้วมันมีอะไรบ้าง อ่า ผมให้ดูนะเอ่อคือก็คือ ตรงเนี้ย ดูดโดยใช้ปั๊มที่ว่าเนี่ยนะ หนึ่งแรง มาก็มาผ่านนี่ครับ นี่ตอนนี้ น้ำ ก็จะถูกผ่านดูดมาผ่านนี่ฮะ นี่นี่มาผ่านนี้ มาผ่าน แล้วก็มาผ่าน ตัว ซอฟน้ำแมงกานีสนะครับแมงกานีส พอพอมาผ่านไอ้ตัวนี้จะมีหัวเอาไว้ flushing พอระยะเวลาสักเดือนหนึ่งเราก็มา flushing น้ำที่สกปรกเนี่ยมันจะถูกตีออกมาที่นี่ถ้า flushing แล้วนะ แต่อันนี้มันจะให้มันผ่านมานะ ผ่าน ผ่านตัวกรองตัวที่หนึ่งก็คือ จัดการเรื่องสนิม ที่มาอยู่กับน้ำ นะที่นี่ค่อนข้างจะสนิมเหล็กเยอะ น้ำใต้ดินนะ ก็มาผ่านคาร์บอน นะ คาร์บอนก็จะมีหัว flushing ไว้ แล้วก็มาผ่าน เรซิน พอมาผ่านเรซินปั๊บ น้ำเนี่ย ก็จะถูกออกไปนะครับออกมา แล้วมาเก็บตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยน้ำน้ำตรงนี้ ผมก็มาเก็บไว้ในในแท้ง ที่ทำไว้ อยู่อยู่อยู่ตรงนี้นะอยู่ใต้เนี้ย ถ้าเปิดมาเนี่ยน้ำน้ำมันเต็มนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้น้ำ น้ำบน ผมไม่ต้องไปแย่งกับใครละผมไม่ต้องไปแย่งกับโรงเรียนนะ ก็เราก็สามารถที่จะเอาน้ำดิบตรงนี้ มาผ่าน membrane membrane ของผมก็เป็น แบบนี้ นะ membrane ผมก็จะมี membrane อยู่สอง สองแท่ง แท่งละสี่ร้อย จี พี ดี นะสี่ร้อย จี พี ดี เป็นยังไงอันนี้จะให้เห็น ก็เป็นตัวนี้ นะแท่ง membrane เนี่ยก็คือเนี่ยเขาจะเห็นว่าสี่ร้อย จี พี ดี ย่อมาจากสี่ร้อยแกลลอน per day นะ per day ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้มันก็จะผ่านการกรองแบบละเอียดจากพัน พี พี เอ็ม นะจากพัน พี พี เอ็ม